วันนี้จะมาพูดถึงเออร์เนสโต ราฟาเอล เกวารา เดลาเซนา หรือที่รู้จักกันในชื่อเช เกวารา เป็นนักปฏิวัติลัทธิมาร์ก นายแพทย์ นักเขียน ผู้นำนักรบกองโจร นักการทูต และก็ยังเป็นนักทฤษฎีการทหารชาวอาร์เจนตินา
เช เกวาราในฐานะที่เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งจากการปฏิวัติคิวบา ภาพใบหน้าของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ที่พบทั่วไปของวัฒนธรรมต่อต้านและการกบฏ และเป็นตราต้นแบบที่รู้จักกันในสากลภายในวัฒนธรรมสมัยนิยม เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ค.ศ. 1928 ที่โรซาริโอ อาร์เจนตินา ในครอบครัวชนชั้นกลางฐานะดีเชื้อสายไอริชสเปน เมื่อครั้งที่เขายังเป็นนักศึกษาแพทย์ เขาได้เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วอเมริกาใต้กับเพื่อน ภาพที่เขาได้เห็นระหว่างการเดินทางนั้นทำให้เขาหันมาสนใจปัญหาทางสังคม ในปี 1953 เขาเดินทางไปยังกัวเตมาลา ตรงกับสมัยรัฐบาลของจาโคโบ อาเบน ที่พยายามปฏิวัติโครงสร้างทางสังคม หนึ่งในมาตรการสำคัญก็คือการยึดที่ดินจากนายทุนที่ไม่ได้ใช้ทำประโยชน์ กระทบถึงทุนอเมริกัน นำไปสู่การรัฐประหารที่มีสหรัฐเป็นผู้ให้การสนับสนุน อเมริกันและทุนนิยมกลายเป็นปรปักษ์ของประชาชนชนชั้นแรงงาน ส่วนไฟแห่งนักปฏิวัติจึงลุกโหมในตัวเช เกวารานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เช เกวาราเชื่อว่าการได้มาซึ่งระบบสังคมนิยมจำเป็นต้องเกิดการปฏิวัติระดับโลก และกลายมาเป็นผู้อุทิศตนให้กับอุดมการณ์มาร์กซิสต์ เมื่อเขาเดินทางมุ่งหน้าไปยังเม็กซิโก เขาก็ได้พบกับสองพี่น้องชาวคิวบา ฟิเดลและราอูล คาสโตร ซึ่งหลบหนีคดีการเมืองมาวางแผนยึดอำนาจจากรัฐบาลบาติสตา ได้กลายมาเป็นมือขวาที่ได้รับการไว้วางใจอย่างมาก หลังจากคาสโตรยึดอำนาจได้สำเร็จ เช เกวารากลายเป็นผู้คุมเรือนจำลาคาบาน่าพร้อมกับหน้าที่ในการดูแลและสังหารบุคคลใดๆก็ตามที่เป็นศัตรูต่อการปฏิวัติของระบอบใหม่ เช เกวาราเนี่ยเคยกล่าวยอมรับว่าเขาอาจจะเคยสังหารผู้บริสุทธิ์ไปเหมือนกัน หลังจากยึดอำนาจในคิวบาสำเร็จ มีการบันทึกว่าระบอบใหม่ได้สังหารนักโทษไปถึง 1,118 ราย ผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้เกิดจากการต่อสู้ 747 ราย วิสามัญ 687 ราย ประหารชีวิต 19 ราย และสูญหายอีก 22 คน เช เกวาราได้รับหน้าที่ดูแลนโยบายทางเศรษฐกิจของคิวบา ทั้งด้านการเกษตร อุตสาหกรรม และการเงิน นโยบายเศรษฐกิจแบบรวมศูนย์ เขาเรียกร้องให้แรงงานคิวบาทุกคนต้องทำงานเพื่อสังคมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว และปฏิเสธสิทธิในการต่อรองของแรงงาน ด้านการต่างประเทศ เช เกวาราเป็นบุคคลสำคัญผู้กำหนดทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคิวบาและโซเวียต เขาคิดว่าตนเองไม่ใช่ชาติใดชาติหนึ่งแต่เขาคือนักปฏิวัติ เขาเคยไปร่วมปฏิวัติกับกองกำลังท้องถิ่นที่คองโก แล้วก็เคยเดินทางไปยังโบลิเวีย ได้สร้างหน่วยรบกองโจรในภูมิภาคซานตาครูซ หน่วยรบแล้วก็เขาเนี่ยต้องล่าถอยจากกองทัพโบลิเวียอย่างต่อเนื่อง ถึงวันที่ 9 ตุลาคม ค.ศ. 1967 หน่วยรบของเขาถูกกำจัดจนสิ้นซาก ความช่วยเหลือจาก CIA และตัวเขาเองก็ถูกจับได้และก็ได้รับบาดเจ็บ ก่อนถูกยิงเสียชีวิตและฝังร่างอย่างลับๆ หลังถูกตัดมือออกมาเพื่อเป็นเครื่องยืนยันอัตลักษณ์